สวัสดีค่ะ วันนี้ลิลลี่มีเทคนิคในการล้างแว่นตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ แว่นที่เคลือบเลนส์ Multicoat นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราล้างแว่นด้วยน้ำรอบหนึ่งก่อน หลังจากนั้นนะคะ ให้เราใช้นะคะน้ำยาล้างจานนะคะ เทใส่มือนะคะเล็กน้อยค่ะ เพียงหยดหนึ่งนะคะ และเปิดน้ำนะคะ ใช้มือถูกัน จนเกิดฟองนะคะ หลังจากนั้นให้เรานำแว่นนะคะ มาถู เช็ดถูทำความสะอาดนะคะ ตามขาแว่นนะคะ ช่วงนี้ที่อาจจะมีเหงื่อของเรานะคะ เลนนะคะ แป้นจมูกนะคะ ระหว่างกลางถู มีคำแนะนำว่าเราไม่ควรจะใช้ซันไลต์หยดลงที่เลนส์แว่นโดยตรงนะคะ เพราะอาจจะเกิดคราบตกค้างของซันไลต์ที่เราล้างไม่หมดอยู่ตามขอบแว่นของเรานะคะ และจะส่งผลให้มันเป็นขี้เกลือนะคะ ทำกัดกร่อนแว่นของเรานะคะ โอเค เมื่อเราล้างน้ำ ขอโทษค่ะ ล้างซันไลต์ให้เกิดความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ให้เราเปิดน้ำล้าง ล้างแว่นของเราตามปกติค่ะ โอเค เมื่อล้างแว่นสะอาดแล้วนะคะ อ่า ต่อไปนี้นะคะ ถึงเราล้างแว่นของเราให้สะอาดแล้ว ต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนนะคะ เทคนิคที่จะให้นะคะ ให้เรากางแว่นออกมาแบบนี้นะคะ แล้วให้เราเปิดน้ำนะคะ น้ำที่เราเปิดเนี่ย เราไม่ควรจะเปิดให้มันแรงจนกระทั่งมีเป็นความเป็นฟองนะคะ ให้เราเปิดอ่อนๆเล็กน้อยนะคะ ลักษณะนี้ จากนั้นนะคะ นำเลนส์แว่นนะคะ ไหลผ่านน้ำค่ะ ช้าๆแบบนี้ จนครบเลน โอเค อ่า สังเกตนะคะ แว่นที่เคลือบมัลติโค้ทมาดี น้ำจะไม่เกาะที่เลนส์แว่นเลยนะคะ นี่เป็นตัวพิสูจน์ว่าเลนส์มัลติโค้ทของเราอยู่ในสภาพดีมากน้อยแค่ไหน หากว่ามีน้ำเกาะอยู่ตามเลนส์ของเรา แสดงว่าเลนส์มัลติโค้ทของเรามีความเสื่อมไปแล้ว ด้วยวิธีการที่เราล้างแว่นแบบนี้ค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องเช็ดแว่นที่เลนส์ เราเช็ดที่ขาแว่นนะคะ แทนแป้นจมูกนะคะ ตรงนี้เลนส์ของเราไม่ต้องเช็ดเลยค่ะ ปราศจากน้ำเกาะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ผ้าซึ่งมีเศษฝุ่นอยู่แล้วจะไปเสียดสีกับเลนส์ ก็จะน้อยลง แล้วทำให้อายุของเลนส์การใช้งานของแว่นของเรา มีอายุยืนยาวมากขึ้นค่ะ เทคนิคนี้นะคะ ดีๆเนี่ยได้มาจากช่างตัดแว่นค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอแชร์แค่นี้นะคะ